ใช่อย่ามั่วเลยเกมนี้มันเกมใหม่เดี๋ยวมันเป็นลงเป็นล้านอะไร
อ๋อเกมใหม่นี่หว่า
เฮ้ยลืม
อยู่ไหนพี่โน้ตอยู่ไหนเนี่ย
พี่มาถึงแล้วแต่
พี่แนทพี่แนท
แต่พี่ลืม
พี่แนทพี่โน้ตเดินมาดิพี่ไปยืนหัวโดอะไรตรงนั้นน่ะ
อยู่ไหน
พี่ลืมใส่ใส่ทรงผม
อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ให้เราเข้าตรงนี้มันทำไมเนี่ย
ไม่เราจะเข้าหรือยังเนี่ย
เข้าเลยเข้าเลยไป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 
เข้าเลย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 
กดเล่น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 ไอ้นี่ผู้ผู้เล่นผู้เล่น
ไหนแนทวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
พี่แนทเข้ามายังพี่แนทเข้ามายัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่แนทเข้ามาดิ
มันเข้ามาแล้ว
เอาเหรอแล้วไอ้ไอ้ออยตัวคนละตัวนี้มา
โอ้โห
ขอโทษได้ไหม
เออของพี่โน้ตหมวกเขียวๆนี่ใช่ไหมเนี่ย
ดูข่าวกัมพูชาแล้วแม่งเดือดอยู่นะ
พี่ลืมเปลี่ยนทรงผมดูดิพี่ลืมเปลี่ยนทรงผม
เดือดดิ
กะว่าจะกลับไป
บ้านบ้านพี่เอ็มอยู่ใกล้ไหมเนี่ย
เกณฑ์ทหารแล้วเนี่ย
ฮะ
อยู่ใกล้อยู่อยู่อุบลเลย
เหรอ
ใครวะ
อืมใกล้รัศมีไหมสามสิบสี่สิบโล
เอ็กเอ็ม
เอ้ยไกลเอ้ยไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่ ประมาณห้าสิบหกสิบโลได้
เอ็กเอ็ม
ไม่ถึงหรอก
เขมรอยู่
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดยิงอย่างมากก็สามสิบโลแค่นั้นแหละ
ยี่สิบกว่าโลอ่ะเท่าที่ดูแล้วมันยิงมันรัศมีนะ
ใช่
แต่มันก็เกินไปเฮียแม่งมั่ว
รัศมี
มันมันยิงใส่มันเล็งใส่ประชาชนหมดเลย
มันกะเอามันเอาข่าวที่แบบช่วงชุลมุนแล้วแม่งมาแอบยิงอะดิ
ทำไมพี่แนทมาอยู่ตรงนี้ได้เลยวะ
แม่งยิงมั่วนะประเด็น
กวาง
เออมันกะยิงมั่วแล้วแบบ
ไม่ไม่สงสารอะไรสงสารประชาชนเนี่ยแล้วแล้วที่ตายสิบเอ็ดคนอ่ะมีแต่มีแต่เด็กทั้งนั้นเลย
ใช่
พวกเด็กนักเรียนอะเพียบเลย
และไอ้ข่าวที่ที่ว่าลงเซเว่นเห็นปะที่ว่าลงปังตรง
ใช่อันนั้น
เออ
ปั๊มอ่ะ
อันนั้น
ลงเซเว่น
โอ้โหน่าสงสาร
อย่างโหด
ตายเจ็ดอ่ะ
และเซเว่นแม่งไม่ใช่คนน้อยด้วยนะเซเว่นอะ
ใช่ เอ้าทำไมมันมาด่านนี้เลยวะพี่
ไม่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 อันนี้อันนี้สาธิตเฉยๆนี่อันนี้อันนี้จะ
มันผลักกันได้ไหมวะพี่อันเนี้ย
อันนี้จะบอกว่า
โกโกวาก็มีน่าจะ
ด่าอะไรบ้าง
ใช่
ผลักได้อยู่นะ
โกโกวามันผลักได้อยู่ใช่ไหม
อันนี้เป็นโหมดเกม คนที่ชนะต้องเป็นพี่ว่ะ ไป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 เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไอไอเกมเก่าเราเป็นแชมป์กี่รอบนะพี่เอ็ม
นี
อุ้ยเราเยอะอ่ะพี่โน้ตก็ไม่ได้เป็นอ่ะพี่โน้ตก็โดนผลักตาย
่ เออแม่ง ไอห่ากูอุตส่าห์
พี่โน้ตอะชอบโดนผลักตาย
ถ่ายรูปแล้วเอ้ยทำไมตรงพื้นตรงนี้มันเป็นใสๆวะอ๋อ
ระวังหน้าใสด้วย
คนต่าง มาก
อีโกโกวาโกมีพี่แนทไปกับเอ็กดิเอ็กดูแลได้นะ
ใช่ใช่ถึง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 ที่หมายแน่นอน
ไหนมึงอย่าอย่า
กูไปขวาอะไรไอ้เหี้ยกูไม่ไปแล้วไอ้กูไปกับเอ็กกูตายทุกรอบเลยไอ้เหี้ย
ไหนมึงอย่าไปกับเอ็ก
เอ้าทำไมมันเริ่มเร็วจังวะ
อ้าวโดนโดน
เอ้าทำไมพี่โดนยิงไม่ตายอ่ะ
อ้าวไอ้นี่โดน
อี
เฮ้ยพี่อันนี้ไม่ขยับได้เว้ยพี่ขยับได้ถ้าเราหยุดมันก็ไอ้นี่ได้อยู่
เออ ยี่จะถึงไอเวียนนี้ละ
อันนี้อันนี้มันมันมันมีพลังไงมันมันสามารถสามารถโดนได้นิดหน่อย
ได้มันมีพลังพี่ อันเนี้ยถ้าพี่ขยับเรื่อยๆแล้วไม่ใช่โดนยิงอ่ะจนกว่าเลือดพี่จะหมดอ่ะ
ใช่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 
มันผลักไม่ได้วะพี่เอ็ม
แต่ถ้าเกิดพี่หยุดแต่แต่ถ้าเกิดพี่หยุดมันก็จะไม่ยิงพี่เว้ย
ใช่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 
ทำไมมันผลักไม่ได้วะพี่
ไม่เหรอคนคนที่มันถูกยิงเห็นปะเลือดมันเหลือครึ่งหลอดอ่ะเพราะมันขยับไง
ไม่ผลักไม่ได้โหเวียนมาก
ไปแล้วครับ ออกมาแล้วพี่โน้ตพี่แนทพี่แนทพี่แนทกี่หลังผมอะ
เก่งไงอ่ะ
แม่ง เสียดายมากผลักไม่ได้
เออมัน ไอไอ Squid Game มันมีมันมีหลาย
ถ้าผลักได้นะเนี่ยไอไอ
มันมีหลายคนสร้างนะก็เลยไม่รู้จะเอาไหนดี
เนี่ยไอไอ ไอเสื้อทองนี่มึง
พอมัน
พี่แนทพี่แนทพี่แนทดูพี่แนทดู
พอมัน พอมันมีหลายคนคนสร้างพี่เลยเลือกเลือกไม่ถูกว่าจะเอาใครดี
เฮ้ยยี่มันมีปืน นี่ดูผมด้วยเนี่ยนี่ พี่แนทออกไปดิ
อ้าว ตายต่อหน้าเลย
พี่แนทออกไปดิ พี่แนทออกไปดิ <laughs>
ออกไม่ได้
เรียบร้อยครับ สิบสามผู้เล่นถูกกำจัด
ถูกกำจัดไปสิบสามผู้เล่นนะครับน้องๆ
เอ้ยคราวนี้ได้ได้เงินสดร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทแม่งซื้อเป๊ปซี่กับกินกับกินกับข้าวก็จบหมดแล้วเฮีย
ใช่
<chuckles>
เอ๊ะทำไมมันได้น้อยอย่างวะ
เฮ้ยกดกดตัวโอตัวโอ player ดิครับใครอยากกลับก็กดเต็กไป
โอ้ยไม่เล่นแล้ว ไม่เล่น ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่ไม่เล่นตามไปถึงตลออ่ะคิดดู
<laughs>
<chuckles>
ไม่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 ใช่ว่าทำอะไรนะไปนั่งเล่นด้วย
ไปแล้วครับอืมผมคนแรกเว้ยผมคนแรกเว้ยใครวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ยเอ้า
เอาไม่ให้ต่อยกันพี่เดี๋ยวเราไปอยู่ไหนกัน
เฮ้ยต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่มันตรงนี้มันตรงนี้มันตรงนี้พี่โน้ตพี่โน้ตอยู่ผมพี่โน้ตไปห้องน้ำห้องน้ำฝั่ง
ตรงไหนตรงไหน
ห้องน้ำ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 ซ้ายห้องน้ำซ้าย
ซ้ายห้องน้ำฝั่งซ้ายมานี่ ห้องน้ำฝั่งซ้าย
กำลังไปกำลังไป
ห้องน้ำซ้าย
ห้องน้ำฝั่งซ้ายมานี่เร็ว
กำลังไป
เอ็มเอ็มมาห้องน้ำซ้ายห้องน้ำซ้าย
ใครเนี่ยไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ผมผมเข้ามาผมเข้ามา
โน้ตช่วยหน่อยพี่โน้ตช่วยหน่อยพี่โน้ตช่วยหน่อย
ไหนช่วยอะไร
ไหนไหน
เออในออกเอ็กนี่หว่า
ไอ้นี่ผม เอาจะต่อยผมทำไมล่ะ
เออแต่แต่มาไอ้ยี่นี่ไอ้ยี่นี่ไอ้ยี่นี่
ต่อยไอ้นี่ต่อยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้หมวกแดงไอ้หมวกแดงไอ้หมวกแดง
นี่ กูก็บอกแดงกูก็บอกแดงกู
หมวกแดง เอาหมวกแดงพี่
เอ้ยคนละตัวไอ้ต่อยกู
ผมยาวหมวกแดงเลย
เอ็กต่อย
เออเอาพี่โน้ตจะต่อยผมทำไมอ่ะ
อ๋อโทษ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 
พี่โน้ตต่อยยี่นี่ดิเออยี่เนี่ยดูแม่งไอ้เหี้ย
นี่ไอ้หมวกแดงนี่หมวกแดงนี่
ไม่ใช่บอกแดงกูเอง
หมวกแดง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไอ้ไอ้นี่นี่นี่
กูเอง
นี่ไอ้นี่นี่มันเข้ามุมแล้วมันเข้ามุมแล้วผมใส่มันอยู่แม่งโดด
ต่อยแม่งเลยอืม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 สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่นี่หมวกหมวกแดงหมวกแดงนี่นี่มันกลับมาแล้วหมวกแดงกลับมาแล้ว
ไอ้ ไอ้ไหนไป
เฮ้ย
นี่นี่นี่ไอ้หมวกแดง
ไหนวะ
มาอะไร
เฮ้ยเอ็กจะตาย
เดียว
เฮ้ยเอ้าเอื้อ
พี่เอ็กต่อยเอ็กตาย
ไอ้เหี้ยกูต่อยต่อยต่อย
พี่โน้ตต่อย
มาไม่วน
มั่วไอ้
ผมอ่ะ
ต่อยเอ็ก
<laughs>
กูกูไงกูไปยืนข้างบนสบายสบาย
ไอ้เหี้ย
โล่งๆคนเดียวเลย
แล้วผมตายคนเดียวด้วยนะประเด็นนะ
โดนพี่โน้ตต่อยตาย
โอ้อุตส่าห์มาช่วยตาย
กูไม่รู้กูต่อยยับเลย
ไอพี่โน้ตมันต่อยมั่วไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ็กพี่ขอโทษ
ผมเห็นเลยสาวหมัดอย่างมันเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยเอ็กตาย
เออ
เอ็กบอกให้ต่อยตัวนี้พี่โน้ตต่อยเอ็กเฉย
จริงๆถ้ามึงยังไม่พร้อมมึงเล่นเกมก่อนก็ได้นะ
ไปนะครับ
ไอ้เหี้ยกูกูกูลืมลืมว่าเป็นหมวกแดงกูเห็นพลังจะหมดโอ้โหกูสาวคนพลังจะหมดเลยเหี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่แกะไอ้นี่นี่หว่า
เฮ้ยแกะไอ้คุกกี้
เฮ้ยต้องจับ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 เฮ้ยพี่แนทเอ้ยพี่แนทอยู่กับผม พี่โน้ตมานี่ดิ
เฮ้ยไม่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 ไอ้เฮ้ยอันนี้เอ็มไอ้นี่ไงที่มันทอยทอยลูกเต๋าอะ
เออก็มานี่ดิพี่มานี่ดิ
อยู่ ไหนวะ
เร็วดิ
ไปสุด
มาแล้ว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 
เร็ว เฮ้ยไม่ได้มามาเข้ากลุ่มมาเข้ากลุ่มมาเข้ากลุ่มนี่นี่นี่มานี่นี่มาตรงนี้
มาไหนไหนเร็วไหนเร็วไหนเร็วซ้ายซ้ายเออเอ็มเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย นี่นี่ อันนี้นี่ เอ๊ะ เอามา
เหนื่อยใจจัง
เอามาดิ เฮ้ยเราครบแล้วไปห้าคน
แล้วไงต่อวะ
เฮ้ยผมเล่นอะไรดีวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ผมเล่นไอ้
เอง
เฮ้ยพี่พี่
เหี้ยไอ้ที่นี่ดีกว่า
พี่พี่พี่ปะโอ้โหเอ้ย
อันตราย
กูได้สุดท้ายเลยเหี้ยเอ้ยสุดท้ายเป็นอะไรวะ
พี่แบบเล่นดีๆนะ
สุดท้ายอะไรอ่ะ
ทำไงอ่ะ เอาเฮ้ย
เอ็มคนแรกเลยเอ็มคนแรกเลย
ไอ้เฟี้ยวอ่ะ
ทำไมมัน
เอ็มมึงมึงทำไม่ได้นะเว้ยเอ็ม
ทำไงอ่ะ
ก็นี่ไงที่มันปลาปลาแล้วมันในนี่ไง
กบ
นี่ไง
เย็ดเค
เออไง
อ้าว
ดูท่าเดินด้วยเอ็กไม่ได้เล่น
<laughs>
อันนี้ดีๆนะดีๆนะ
เอออันเนี้ย โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
มึงขว้าง
มึงปลาคุยอะไรฟักดิแม่งฟักดิ
เออ
เออ ไป
โอ้ย
ตาของไอ้แนทแล้วไอ้แนทอะไรวะ
ที่แบบ
ไอ้แนทโยนโยน
อะไรวะ โอ้ยโยนหิน
อะไรวะ
อันนี้ไงเรียกมาเก็บอะ เยส เฮ้ยเอาดีๆ เอ้า
เสียงถูถือถือ
อะไรของพี่เนี่ย
ไม่
เอ้ย ดี
ไม่มันมันให้ทำอะไรวะกูผมมัน
ๆมาเก็บไงพี่
โอ้แม่งมั่วจนแม่งมั่วจนผ่านไอ้
มันมัน
เฮ้ยผ่านได้เฉยเว้ย
เหี้ย มั่วจนผ่านอะ
ใช่เพราะว่ามันมันมัน
พี่ดู ดูตัวดูตัวข้างพี่โน้ตดิที่โคตรหลอนน่ะตัวแม่งยังใหญ่อะ
มันเหมือน
ไอ้ลูกข่างมาเนี่ย
ใช่ไม่ใช่
ลูกข่างลูกข่าง
ตอนน้ำหนักเก็บ
เฮ้ยขว้างดิเฮ้ย
มันเล่นยากเมื่อกี้กูก็ปล่อยไปเล่น
ขว้างเลยครับผม เฮ้ยมึงยืนทำคุยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ขว้างวะ เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ
อ่ะผ่านเฉย
อ้าว
เอ้า เอ้า
เฮ้ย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 อ๋อ
นี่แหละผ่านแล้วอ้าวโอเค
เฮียเหลือกูแล้วเฮียคืออะไรวะอ๋อดอกบอลโหสบายว่ะดอกบอล
เดี๋ยว นี้ถ้าไม่ได้นะ
ดอกบอลดอกบอลดอกบอล
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ดีๆดิห้าที
ไม่มันคืออะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่เดาะดิ
กดอีก
เดาะ เดาะ
กดอีก
เดาะ
กดอีก กดอีก
เดาะอีกที เอออีกที
แอร์
เอ้ยเฮ้ยผ่านเว้ย
เออผ่านเลย
มันมาก
เฮ้ย
ผ่านเลยผ่านเลย
เร็ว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 โอ้ชนะเว้ยเฮ้ย
โอเค let's go let's go เลยขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได ไปแล้วไปแล้วขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได
เฮ้ยยังไม่ผ่านเหรอน้องเฮ้ยยังไม่ผ่านเหรอเฮ้ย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 
มานี่ดิมานี่ดิตามมานี่ดิ
โอ้ยยังไม่ผ่านเหรอเฮ้ย
นี่วะ
เออว่ะต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนแป๊บนึงกระโดดขึ้นไปข้างบนก่อน
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูร่วงมาข้างล่างไอ้สัตว์
ทุกอย่างมัน ขอได้
ริมริมเอ็มเอ็มเดินเดินเดินริมหน้าต่างมาก่อนเดินริมหน้าต่างมา
ดูแล้วผมไปแซงพี่มาตั้งนานแล้วผมตวงเมื่อกี้เนี่ย
ทวงอะไร
มันร่วง
อุ้ยล่วง
<laughs> โคตรอ่อนอะ เอาไอ้เหี้ยร่วงไอ้สัตว์
ไอสัตว์หัวเราะกูเมื่อกี้เอง
เอาดิ <chuckles> แอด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 พี่แนทแม่งเล่นมั่วชนะเฉยมา
ใช่มันดักไว้ผมไม่อะไรปุ๊บ
โอ้ยกูเริ่มจะหัวร้อนแล้วนะ
ไอเกมอะ จะยังไม่อยากให้กระโดดมันแบบบันไดนี้
อ้าวแล้วผมร่วงอีกแล้วเนี่ยมันให้ปีนไปไหนวะ
เออ พี่ว่ามันให้ปีนเล่นว่ะ
นั่นเหรอ
แต่มันมี
ผ่านหมดแล้วนี่
โอ้โหเหี้ยล่วงอีกแล้ว มันน่าจะให้ปีนเล่นปะไม่รู้ว่ะ
อืม ปีนเล่นแหละ
เอ็กรอเยี่ยวเหนียวเลยอะบอกเลย เอ็กอะตายก่อน แล้วทำเป็นโม
เพราะพี่โน้ตนั่นแหละ
<chuckles>
<laughs>
ผมเห็นอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้สอยสาวเอาสาวเอา
อุ้ยผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ย
ไอเราก็ช่วยอยู่แล้ว
แล้ว
เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย
<laughs> มาต่อยผม
มันมีความในใจอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนิดเดียวเองไอ้สัส
แล้วบอกพี่แล้วบอกแล้ว
ใครโทรมาตอนนี้
อู้
แล้วบอกพี่ว่าชนะบ่อยเป็นไงตายคนแรกเลย
<chuckles>
<laughs>
ตัดกำลังที่หาย
ไม่รู้ว่ากูเห็นพลังใครน้อยกูสาวแหลกอะ
แล้วสาวไม่ดูคนด้วยนะ
<laughs> ไม่แล้วแม่งเกมนี้แม่งมองมองชื่อยากมาก
ต่อย ผมก็เห็นอยู่ว่าพี่ไม่ต่อยเอ็กซ์ทำไมวะเลือดลดเลือดลดแบบปัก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 ตายเลย
ไม่แล้วเกมนี้แม่งมองชื่อยากมากว่าแบบใครชื่ออะไรเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่เล่นนะผมพอแล้วเฮ้ยล้อเล่น
กูตามไปบ้านเลยอะ
ไปครับไปไปไป
เออถ้ามันถ้ามันดับไฟอะเรียบร้อยเลยนะอ๋อโอเค
ปีนบันไดเร็ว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 ถ่ายรูป
ถ่ายรูปทำไม
ไอ้ผมกระตุกไอ้สัตว์
เรียกผู้ชายโคตร
แล้วมันจะมีให้เข้าประตูหลายประตูทำหาอะไรวะสถานที่ด่านก็เลือกเอาเองก็ได้ปัดโท
อ้าว
ใครได้ใครใครได้สีอะไรบอกด้วย
เฮ้ย ไม่บอกหรอก
อุ้ย
อ้าว
โอ้ยบลูทีม
สีแดงสีแดงสีแดง
อ่าสีแดงเหมือนกันครับ
กฎของเกมนี้
พี่นัทสีน้ำเงิน
อ๋อ
ง่าย
ปะเนี่ย
ทีมสีฟ้าค้นหาทางออกและหลบซ่อนจนกว่าจะหมดเวลา
อ๋อไอ้
ทีมสีแดงเป็นผู้
เงิน
เป็นผู้
พี่นัทพี่นัทสีน้ำเงินไม่ใช่พี่โน้ต
เอา
โดนกูฆ่าแน่พี่
บ้าของพี่ของพี่ข้ามไม่หมด
เปลี่ยนที่พี่โน้ตพี่แนทพี่แนทไปเปลี่ยนทีมดิ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออนี่ไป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 ที่เสื้อของอีกสีแล้วกดเปลี่ยนทีม
เออพี่แนทไปขอเปลี่ยนทีมคนอื่นดิไปดิไปเปลี่ยนทีมคนอื่นเอ้ยเปลี่ยนสีเออเปลี่ยนกันนั่นน่ะเออ
เออสีแดงเหมือนกันจะได้สนุก
นั่นแหละ
เปลี่ยน มันไม่ยอมมันไม่ยอม
เทพแห่งสวรรค์และโลกกำลังนำฉันไปใช้ ไปโดยใช้มือไปโดยใช้มือคืออะไรวะ
เอ๊ะ จริง
คืออะไรอะ
ได้ไหมเราเหลือแค่เนี้ย
ไม่ไม่ไม่สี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 น้ำเงินไปซ่อนสีน้ำเงินไปซ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราเราอะตามหาสีน้ำเงินให้เจอแล้วเราก็ฆ่ามัน
อ๋อให้อ๋อให้ อืม กดคลิกซ้ายนะคลิกซ้ายฆ่ามัน อืม
ไอไอแนทมึงมึงมึงบอกที่ซ่อนของคนอื่นมาไม่งั้นมึงโดนฆ่าแน่
อืม เออพี่แนทโดนแน่ผมให้พี่ผ่านนะถ้าพี่ไม่บอกอ่ะ
เออ ไม่งั้นมึงโดนฆ่ามาเอ็มเร็วเอ็มเร็วเร็ว
บอก
ไปพี่โน้ตมาพี่โน้ตพี่โน้ตตรงตรงตรงพี่โน้ตตรงตรงตรงเดี๋ยวตรงขึ้นบันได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 
เร็วเร็ว ตรงตรงตรงขึ้นไปเลยตรงขึ้นไปเลยตรงขึ้นไป อ๋อเอ็มเอ็มเอ็มที่เอ็มเอ็มเอ็มส่งส่ง
เหี้ยพี่แนท
TikTok จำได้ป่ะที่มันวิ่งหนีไอ้คนไอ้เพื่อนมันอ่ะนี่แหละเกมนี้แหละ
นี่ไอ้ยี่นี่ไอ้สัตว์มานี่ดิไอ้เหี้ยเอามันนี่
โอ้ยโอ้ยถือถึงถึงกับทะลวงแทงทะลวงแทง
อืม
ทะลวงแทงทะลวงแทง
ฆ่ามัน อืม อืม
อือหือมึงอยู่คนเดียวกับพวกเราสี่คนมึงหลบไม่ทันหรอกเอ้ยโดน
อืม อืมอืมสู้มันอืม
โดนจ้วงจ้วง อืมอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ แล้วมันจะตายเอ้ยไอ้ปักเป้ากูตายปักเป้าอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูตายปักเป้าอยู่เอ้ยปักเป้าตาย
ปักเป้าตาย
ปักเป้าตาย
ปักเป้า
ไอ้
ปักเป้าตายเหรอ
ไอ้เอ็มข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเร็ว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 
ไปดิ ไปดิ
เอ้ยตายแล้วตายแล้ว
แทงมันดิ
ถูก
แทงมันดิไอ้พวกนี้ดิ
ปักเป้าตาย
โคตรเซ็ง
ไอ้
เฮ้ยมันล็อกเว้ยมันล็อกไปหาที่อื่น นี่นี่ทางนี้ทางนี้ พี่นัทไม่ยอมหาจับกลุ่มเพื่อนนะ เอ้ยแล้วแล้วกุญแจพี่นัทถือดอกอะไรอ่ะ
มันไม่ยอม คือดอกกลม
เฮ้ยพี่โน้ตต้องเอากุญแจว่ะพี่
เฮ้ยมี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 พี่เข้ามาแล้วเอ็ม
อยู่ไหนอะ
นี่อยู่นี่ พี่มีกุญแจวงกลมด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดเปิดห้องวงกลมก่อน
ไอหามดิ้มไปไหนวะพี่
นี่เฮ้ย เฮ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยนี่
เจอแล้ว
อืมอืมอืม ไปไหนหน้าหนังจิ๋ม อืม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  อืมอืม
เอ็มเร็วเร็ว
อามัน
จบหรือยังเนี่ย
อามัน
ใกล้จบหรือยัง
นี่ อี
บอก
อียังหลบดิ
รอรอ
เอ้ยเอ้ย
อย่า
เอ็ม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 
ไอ้สัตว์จียี่จี กุญแจอะไรกุญแจกุญแจอะไรวะเนี่ย
ข้างล่างอะกุญแจอะไรแล้วไปหาห้องห้องนั้น พี่วงกลมกับ
ไอ้ยกุญแจสามเหลี่ยมผมอ่ะผมกุญแจสามเหลี่ยม
พี่วงกลมพี่เปิดได้แล้วสามเหลี่ยมพี่เปิดแล้ว
เฮ้ยใครเปิดประตูวะ ฉันสามเหลี่ยมวะ
สี่เหลี่ยมใครมีสี่เหลี่ยมเนี่ยขาดสี่เหลี่ยม หากุญแจกุญแจอยู่ที่ใครวะ
เนี่ยผมสามเหลี่ยมผมสามเหลี่ยม
พี่ก็สามเหลี่ยมขาขาดสี่เหลี่ยมอันเดียวเลย
สี่เหลี่ยมไอ้ที่นั่นมีมไปไหนแล้ววะ โอ้ โอ้สามเหลี่ยม ไอ้สีน้ำเงินอ่อนจังวะ
เออสี่ไอ้สี่เหลี่ยมไปไหนวะ
นี่ไง
ไม่แล้วแม่งใช้เวลาแป๊บเดียวเลยที่ทำที่ไหนเลยเพื่อน
อ้าวแล้วทำไมกูตายอ่ะ
ทำไมพี่ตายอ่ะ
เรียบร้อยกรรมกรรมตามสนอง
พี่ตาย
พี่ตายได้ไงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
พี่ไม่ได้ฆ่าคนเหรอ
กรรมตามสนอง
ไม่รู้อยู่อยู่ดีก็ตาย
โคตรอ่อนอ่ะ
เจอฮาคิราชัน
ไอ้ เฮ้ยไม่ตายว่ะ
กีฬาจัน
เอ็กเอ็กพี่ไม่ตายว่ะเอ็ก
ตายไหม
ฮะ
เอ้ยไม่ตายเอ้ยตายแล้วเอาออกมาห้องล็อบบี้แล้วเหรอ
ตายแล้วดิเออนี่ไงผมเห็นพี่ยืนอยู่ตรงห้องล็อบบี้เลย
โอ้ ย